เข้าไปข้างในกันก่อน
อุ๊ย
ไปข้างในกันครับ
ใช่ มาเดินไปทางนู้น
เราจะเดินไปดูดูว่าโซนร้านกาแฟมีอะไรบ้าง เหมือนเขาจะทำ
ศูนย์บริการนักท่องเที่ยว
คาเฟ่ ดูกันนะครับ เที่ยวเย็น
เฮ้
เย็น
เดินไปทางไหนก่อน
เอาถุงให้ไปถือ
ทาง ทางนี้ก่อนไหม พี่เพียว
หืม
อันนี้คือคนก่อตั้งอุทยานแห่งชาติเหรอ เนี่ย
ไหน
เนี่ย เนี่ย
ไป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 
ระวังลิงไม่ทันแล้วค่ะ ระวังลิง
มันแย่งไอติมหนูไปแล้วอะ
ใช่ ไปซื้ออะไรกิน
ไอเย็นโดนสัมภาษณ์เลย
อืม
ไอเย็นโดนเถื่อน
จำได้เลยว่ามุมไหนที่หนูโดนไอ้โดนแย่งไอติม
ตรงนู้นอะ
ใช่ โอ้
ตรงนี้ก็จะเป็นมุมที่คือ
แย่งไอศครีม
ตรงนี้ตรงนี้เขาเขาเปิดแล้วตรงนี้เขาเปิดแล้ว
ตรงนี้เลย รู้ไหมว่าหนู
ตอนนี้ทำใหม่
นั่งตรงนี้เลยอะ นั่งตรงเนี้ย แล้วก็ถือ แล้วนั่งกินแล้วมันก็เออ
แล้วก็วิ่ง
วิว วิว
น้ำขึ้นไหม น้ำขึ้นไหม
ไอเย็นโดนแย่ง
ขึ้นอยู่ค่ะ ขึ้นอยู่ ขึ้นอยู่ไม่
นี่ตรงนั้นมีมีมีสะพานด้วย
ไหน อ๋อ ใช่ตรงนี้
อ่ะ เดี๋ยวเดินไปมุมนู้น
ไป เสี่ยวยิงนี่แหละ เสี่ยวลิงนี่แหละ
มีกาแฟไปไหนเยอะ
อันนี้ไลฟ์สดเหรอใช่ไหม
ใช่
สวัสดีคนที่เข้ามาใหม่ด้วยนะคะ
อ่า
ไป เธอเป็นไรเนี่ย
รู้สึกว่าเหมือน
แล้วพี่จะเดินไปไหนกันลง
น้ำลดลง
ด้วย อืม แต่สำหรับหนูคือเพิ่มขึ้นนะ ตอนแรกอะมันแค่นี้
อืมเพิ่มขึ้น มันเพราะมันท่วมตรงนั้นแล้ว
ใช่ เออ
ต้นไม้ใหญ่
ไปชมบรรยากาศ
เกือบจะล้มอ่ะ
อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ตรงตรงโซนนี้ก็จะเป็นโซนของมุมกาแฟตรงนี้เป็นจุด
เป็นอาหาร
มุมที่เย็นๆโดนแย่ง
บริการนักท่องเที่ยว
ค่ะ
ไอติม
ค่ะแล้วก็เดินไปมุมนู้น
หนูพูดไปแล้วตอนแรก
มุมนู้นครับตรงตรงนี้เขาทำสะพานใหม่
มาไปดูกัน
เขาทำสะพานมาใหม่
ใช่สะพานใหม่
กว้างจัด
กว้างมาก นี่
นี่ตรงนี้ก็จะทำใหม่ ดูแข็งแรงขึ้นกว่าเดิม มีเก้าอี้ให้นั่ง ว้าวเลย
ว้าวมาก ตรงก็สะพานนะคะทุกคน
มันไม่มีเสียงน้องลิงเลยอ่ะ
ใช่
มีแต่เสียงอะไรนะเสียงอะไรอ่ะ เอออะไรนะแม่
ชะนีเหรอ
ชะนี
สลี
ใช่ชะนีชะนี
โอเค จบไลฟ์ก่อนนะไม่จะถ่ายรูป
ได้ค่ะ
มันก็
สำหรับ
ไลน์นี้ก็เพียงเท่านี้นะครับทุกคน บ๊ายบายครับ
บ๊ายบายค่ะ